สวัสดีครับ วันนี้มาลองเซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟนะครับ ตัวนี้เลย มาดูของที่เราต้องเตรียมกันบ้างนะครับ ที่จะทำตัวนี้ มีตัว Arduino Uno ครับตัวหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ แล้วก็ Protoboard ครับ แล้วก็ตัว buzzer ครับ buzzer ตัวนี้ แล้วก็ตัว LED สีแดงครับ ที่ผมใช้ แล้วก็ตัวต้านทานครับหรือตัว R 330 โอห์มครับ เพื่อไว้ดับกระแส ก็สายแพครับ หรือสายจัมป์ นี่ เริ่มต่อเลยนะครับ ผมจะต่อเอา ตัว buzzer เอาขั้วลบนี่นะครับขั้วลบลง ฝั่งลบแถบยาว กับตัว LED จะไว้ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ตัว R ครับ นี่ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปไปดูตัว เซนเซอร์ของเรานะครับ เซนเซอร์ของเราเสียบใช้ตัว นี่นะครับ สีขาวนี่ผมคือบวกนะครับ สีดำนี่คือลบ สีเหลืองนี่จะต่อเข้า A0 นะครับ ของตัวเซนเซอร์ นี่นะครับ เห็นไหม VCC กาว ต่อเข้าไป ต่อเข้า A0 ไปเลย ทีนี้ ต่อลงบอร์ด ต่อเข้าขา กาวขา VIN นะครับ หรือ ขาไฟเรานั่นเอง ออก 5 โวลต์เหมือนกัน ส่วนสายสีเหลืองเราจะต่อที่ A2 นะครับ นี่ A2 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป ต่อตัวนี้ สีม่วงกับแดง จะเป็นสาย สัญญาณ นะครับ แล้วก็สีเทาผมจะ ลงกาว นี่ครับ เสียบเข้ากาว อันนี้ต่อ สีแดงต่อ A3 ม่วงต่อ A4 นะครับ เสร็จแล้วลงบอร์ดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสายกาวหรือสายลบเรานะครับ เราจะมาจิ้มลงโฟโต้บอร์ดตรงนี้ครับ ลบ สีแดงจิ้มลง buzzer นะครับ ก็สีม่วง ลง LED ครับ แต่ลงฝั่งตัว R นะครับ ตัวต้านทานเรา เสร็จแล้วทำการอัปโหลดโค้ดนะครับ เสียบสายอัปโหลดครับ เดี๋ยวตัดไปดูหน้าจอตัวโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ตัว Arduino เสร็จแล้ว มาครับ มาอยู่ในตัวโปรแกรม Arduino แล้วนะครับ โค้ดตัวนี้เราไม่ต้องลง library นะครับ สามารถ อันนี้เดี๋ยวเช็คโค้ดนะครับว่าโค้ดที่เอามาถูกต้องหรือเปล่า นี่ครับ ถูกต้องจะขึ้น compile ให้นะครับ compile ที่ เสร็จแล้วครับ ก็อัปโหลดโค้ดเลยครับ กด Tools ครับ เลือกบอร์ดครับ เลือกบอร์ด Arduino Uno ครับ ย้ำนะครับว่า Uno แล้วก็เลือกพอร์ตครับ พอร์ตเป็น COM3 นะครับ เสร็จแล้วกดอัปโหลดได้เลยครับ นี่ครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วนี่ครับ จะขึ้นว่า Don't uploading ให้ ก็เดี๋ยวตัดไปดูตัวนี่เราเลยครับ นี่นะครับ เมื่อเราอัปโหลดโปรแกรมเสร็จแล้ว มาดูครับ ไฟแช็กเราครับ ระยะได้ประมาณ 15 เซนได้นะครับ ที่ผมเคยวัด สามารถนำไปดัดแปลงเป็นโปรเจกต์ได้ครับ ประกบคู่กับเซอร์โว เป็นเซนเซอร์ตรวจจับไฟ แล้วก็แจ้งเตือนส่งทางไลน์ได้นะครับ ตัวนี้สามารถนำไปประยุกต์ได้ เนี่ยพอถึงระยะมันก็ไม่ตรวจจับแล้ว ประมาณ 15 เซนครับ ประมาณนี้ครับ